การที่เรามีใจขอบคุณพระเจ้า สำคัญตรงที่ว่ามันเป็นพลังสำคัญพี่น้องที่ช่วยให้เรายืนหยัดอยู่ได้ในยามที่โลกมันกำลังสั่นไหว สั่นคลอนและมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่เลวร้ายลงค่ะพี่น้อง การขอบคุณจะทำให้เรามองเห็นด้านดีมองเห็นพระคุณของพระเจ้าแม้เราอยู่ท่ามกลางปัญหาค่ะพี่น้อง แทนที่เราจะจมอยู่กับความสิ้นหวังเมื่อเราฝากทุกเรื่องที่เราวิตกกังวลหรือรู้สึกกังวลเอาไว้กับพระเจ้าในการอธิษฐานของเราและขอบพระคุณพระองค์โดยการระลึกถึงพระพรต่างๆที่พระองค์ประทานและจัดสรรให้กับเราพี่น้องสิ่งที่จะเกิดขึ้นคือ สันติสุข ซึ่งเกินความเข้าใจ จะเข้ามาคุ้มครองความคิดและจิตใจของเราเอาไว้ คำว่าคุ้มกันคืออะไรป้องกันความคิดของเราไม่ให้มันฟุ้งซ่าน ป้องกันจิตใจของเราไม่ให้มันทำไมไม่ให้ห่อเหี่ยว สิ้นหวังพี่น้อง เห็นสันติสุขของพระเยซูเกิดขึ้นเมื่อเราขอบคุณ เอเมนไหมคะ?